สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูโกโก้เผือกหอมนมสดทั้ง สาม ขนาด วันนี้เราก็จะใช้โกโก้ตรามือนะคะ เป็นผงโกโก้แบบดัช จะมีความเข้มกว่ายี่ห้อที่เราเคยใช้ทั่วไปนิดนึง มาเริ่มกันที่แก้ว สิบหก ออนซ์ก่อน ภาชนะวันนี้ก็จะแปลกไปนิดนึงนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ เพื่อความสวยงาม เราก็จะใส่ผงโกโก้ตรามือลงไปที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งแบบพูนๆนะคะตามด้วยน้ำร้อน ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ มาละลายผงโกโก้กันก่อน คนไม่ยากนะคะ แป๊บเดียวก็ละลายแล้วประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ก็จะได้โกโก้เข้มๆแบบนี้จ้า ส่วนผสมถัดไปเป็นเผือกหอม หนึ่ง ช้อนชาครึ่งเท่ากันค่ะ น้ำร้อนใส่แค่ สี่สิบ มิลลิลิตร จ้า ละลายผงเผือกให้เข้ากับน้ำร้อนดีก่อน แล้วเราก็มาเติมส่วนผสมนมข้นจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร และนมข้นหวาน สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยด้วยนะ ทีนี้ก็มาคนทุกอย่างให้เข้ากันได้เลย เราจะเอาเผือกหอมไว้ชั้นล่างนะคะ เนื่องจากส่วนผสมอะไรที่มีนมข้นหวานน้ำตาลหรืออะไรที่หนักๆเนี่ยใส่ไว้ข้างล่างค่ะ ลดช่องว่างน้ำแข็งให้น้อยที่สุด ตกแต่งขอบแก้วด้วยท็อปปิ้งเล็กน้อยหรือใครจะไม่ทำก็ได้ค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วอัดแน่นๆเลยนะ ทีนี้ก็ค่อยๆเทโกโก้ชั้นบนอย่างเบามือ เขาก็จะแยกชั้น two-tone ให้สวยงามแบบนี้ เราก็ใส่ฟองนมลงไปค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งช็อกโกแลตนิดนึง ปิดฝาแก้วเรียบร้อยแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วต้นทุนก็ไม่แพงด้วย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดต้นทุนกันที่ท้ายคลิปนะคะ ในส่วนรสชาติลี่ทำให้รสโกโก้กับรสเผือกเข้ากันเลย จะได้กลิ่นโกโก้แล้วก็กลิ่นหอมของเผือกเนี่ยพอๆกันเลยนะคะ มีความเข้มข้นทั้งคู่ แต่ถ้าใครอยากได้โกโก้เข้มกว่า เราก็ลดผงเผือกลงไปครึ่งช้อนชาได้ค่ะต่อกันที่แก้ว สิบแปด ออนซ์ ผงเผือกหอมที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งตักพูนๆเหมือนกันนะจ๊ะ น้ำร้อนเราใส่ไปที่ หกสิบ มิลลิลิตร ละลายผงเผือกให้เข้ากับน้ำร้อนดีก่อนเติมนมข้นจืดที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน มาเตรียมในส่วนของโกโก้ใส่ไป หนึ่ง ช้อนชาครึ่งแบบพูนๆเช่นกัน น้ำร้อน สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ คนผงโกโก้ให้ละลายก่อน จากนั้นก็มาเติมนมข้นหวานอีก สี่สิบห้า มิลลิลิตร และแน่นอนค่ะ นมข้นหวานอยู่โกโก้ แก้วนี้เราจะต้องเอาโกโก้ไว้ชั้นล่างนะคะ ผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี ได้โกโก้สีเข้มๆหอมๆแบบนี้แล้วก็ไปตักน้ำแข็งใส่แก้ว สิบแปด ออนซ์ ครึ่งเดียวก่อนเนาะ เราก็เทโกโก้ลงไป ลดช่องว่างน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลย อัดให้แน่นๆนะ เราก็ค่อยๆเทเผือกหอมนมสดชั้นบนลงไป แก้วนี้ไม่ได้ top ฟองนมนะจ๊ะ ก็จะเป็น two-tone สวยๆแบบนี้เลย ก่อนดื่มก็คนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ รสชาติแก้วนี้จะแตกต่างจากแก้วที่แล้วนะ แก้วที่แล้วมีฟองนมจะมีความกลมกล่อมละมุนมากกว่า ส่วนแก้วนี้รสโกโก้กับรสเผือกจะมีความชัดเจนเข้มข้นมากกว่านะคะ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวลี่ชอบรสชาติแบบแก้วนี้มากกว่าค่ะ ได้รสโกโก้เข้มถูกใจเลย มาทำแก้วสุดท้าย ยี่สิบสอง ออนซ์ ตักผงโกโก้ตรามือที่ สอง ช้อนชาแบบพูนๆจ้า น้ำร้อนเราใส่ลงไปที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ละลายผงโกโก้ให้เข้ากับน้ำร้อนดีแล้วก็มาเติมนมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แก้วนี้เราจะเอาโกโก้ไว้ชั้นบนนะคะ นมข้นจืดก็จะอยู่ชั้นบนค่ะ ส่วนชั้นล่างเราก็จะตักผงเผือกหอมที่ สอง ช้อนชาพูนๆค่ะ ตามด้วยน้ำร้อน ห้าสิบห้า มิลลิลิตร จ้า คนผสมผงเผือกให้ละลายเข้ากับน้ำร้อน แล้วก็มาเติมนมข้นหวาน ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เกลี่ยนมข้นหวานให้หมดเกลี้ยงๆถ้วย แล้วก็ผสมเผือกกับนมข้นหวานให้เข้ากันดี ตักน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ประมาณครึ่งแก้วหรือ สามส่วนสี่ แก้วก่อนนะคะ แล้วก็เทเผือกหอมลงไปจ้า จากนั้นก็ลดช่องว่างน้ำแข็งนะคะ คราวนี้ก็อัดน้ำแข็งเต็มแก้วแน่นๆเลย แล้วก็ค่อยๆเทโกโก้ชั้นบนอย่างใจเย็นๆ เขาก็จะแยกชั้นให้เราแบบสวยงามปิดฝาแก้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว สำหรับรสชาติแก้วนี้ก็จะเหมือนกับแก้วที่แล้วนะคะ คือจะมีความโกโก้และเผือกเข้มค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้ top ฟองนม แต่ถ้าใครชอบแบบรสนม กลมกล่อมละมุนไม่ได้เน้นเข้มมาก อยากได้แบบแนว soft ๆ สามารถ top ฟองนมหรือโรยนมข้นจืดด้านบนได้ ทุกสูตรสามารถเอาไปปรับรสชาติให้เข้ากับลูกค้าบริเวณร้านเราได้เลยค่ะ จุดขายของ two-tone คือทำให้เมนูน่ากินแล้วก็ดึงดูดสายตาลูกค้ามากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าตอนกินจะต้องคนผสมให้เข้ากันก็ตาม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย